ยมาเก็บนำกันเด้อค่ะเด้อ มีอยู่หลายต้นตอนแรกเห็นว่าเป็นต้นเดียวบ่แม่นเด้อ แกงส้มสิแซ่บอยู่เด้อลุงละวีว่าเอามาเก็บนำกันค่ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณมิตรไมตรีดีๆจากทุกท่านขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าแกงส้มสิแซ่บอยู่เด้อลุงละวีว่าเอามาเก็บนำกันค่ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณมิตรไมตรีดีๆจากทุกท่านขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าเขามาเฮ็ดถนนนั่นล่ะค่ะเพราะฝนลงแล้วมันก็มีเม็ดนั่นเม็ดนี่งอกค่ะทุกคนโอ้ยมาเก็บนำกันเด้อค่ะเด้อ มีอยู่หลายต้นตอนแรกเห็นว่าเป็นต้นเดียวบ่แม่นเด้อ สวัสดียามเช้าค่ะขออนุญาตเฮ็ดคลิปยาวส่งการบ้านนะข้างหลังลุงละวีเห็นบ่คืออะไรต้นไม้ค่ะต้นหยังเห็นหยังรู้จักหยังเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ลองเก็บ ลุงละวีจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริก มีน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกเผาอยู่ เบิ่งเด้อมาเก็บนำกันค่ะโอ้ยอยู่ดีๆกะลวกจิ้มน้ำพริกเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เพื่อนๆเคยกินบ่ลุงละวีกินครั้งแรกได้นี่สิเอาไปลวกเพราะว่ามันบ่ค่อยมีนะแถวต้นอยู่ข้างบ้านลุงละวีข้างทางอ่ะลุงละวีคือสิเก็บบ่ได้ดอกอุ้ยบานแล้วสิได้ว่าสิเอาไปลวกมาอีกต้นนึงอันนี้ต้นที่3ค่ะทุกคนเนี่ย มาเก็บนำกันนี่ในต้นที่3สวัสดียามเช้าค่ะขออนุญาตเฮ็ดคลิปยาวส่งการบ้านนะข้างหลังลุงละวีเห็นบ่คืออะไรต้นไม้ค่ะต้นหยังเห็นหยังรู้จักหยังเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจังใด พวกฟักพวกอีหยังอันนี้โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะทุกคนเบิงเบิงเบิงข้างทางอ่ะลุงละวีคือสิเก็บบ่ได้ดอกอุ้ยบานแล้วสิได้ว่าสิเอาไปลวกมาอีกต้นนึงอันนี้ต้นที่3ค่ะทุกคนเนี่ย มาเก็บนำกันนี่ในต้นที่3บาทคือต้นใหญ่แท้ต้นสีสูงกว่าคนเก็บแล้วค่ะหน่อยโอ้ยมาเด้อค่ะเก็บนี่เป็นต้นที่4ค่ะทุกคนลุงละวีลองเก็บอันอ่อนน้ำเนาะ เก็บฝักเพิ่นน้ำ สิแซ่บบ่เดี๋ยวสิไปต้นที่5เด้อพี่น้องมาเก็บต้นที่5เก็บนำกันดอกสโนนำกันทุกคนเอาไปลวกจิ้ม เพิ่นเฮ็ดแต่ขนมทางนี่เฮ็ดขนมลุงละวีบ่ค่อยชอบ แต่ว่าจะได้ลวกกินเห็นเพื่อนเขาเก็บไปขายอยู่ยาฆ่าหญ้า ฉีดยาแห้งน้ำเด้อ ฉีดยาฆ่าหญ้า ก็สิปิวมาแน่ล่ะค่ะแต่ว่าก็นานหลายอาทิตย์แล้วล่ะลุงละวีก็เลยอยากจะมาลองเก็บไปลวกกินไอ้ขนมลุงละวีกินแล้วแต่ลุงละวีบ่ชอบ แต่ว่าบ่ได้กินนานแล้วอาจจะชอบก็ได้บ่แน่ต้องเปลี่ยนนะคะทุกคนเบิ่งเบิ่ง เป็นไงคะ ลวกจิ้มน้ำพริกเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เพื่อนๆเคยกินบ่ลุงละวีกินครั้งแรกได้นี่สิเอาไปลวกเพราะว่ามันบ่ค่อยมีนะแถวต้นอยู่ข้างบ้านลุงละวีลวกจิ้มน้ำพริกเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เพื่อนๆเคยกินบ่ลุงละวีกินครั้งแรกได้นี่สิเอาไปลวกเพราะว่ามันบ่ค่อยมีนะแถวต้นอยู่ข้างบ้านลุงละวีแกงส้มสิแซ่บอยู่เด้อลุงละวีว่าเอามาเก็บนำกันค่ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณมิตรไมตรีดีๆจากทุกท่านขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้ากินไอ้ขนมลุงละวีกินแล้วแต่ลุงละวีบ่ชอบ แต่ว่าบ่ได้กินนานแล้วอาจจะชอบก็ได้บ่แน่ต้องเปลี่ยนนะคะทุกคนเบิ่งเบิ่ง เป็นไงคะ ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะ อาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจั่งใด พวกฝักพวกอีหยังอันนี้โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะ ทุกคนเบิงเบิงเบิงอันนี้ต้นแรกแล้วก็จะมีสองสามสี่ไปข้างหน้าพุ่นค่ะ ต้นจะอยู่ข้างหน้านู่นแต่ว่าต้นนี้ใหญ่นะ ดูต้นของเขาค่ะ ออกมาแล้วออกฝักแล้วเด้อเบิงพี่เก็บค่ะเก็บ เอ้ยดอกอ่อนๆอ่อนๆก็น่าสิแซ่บอยู่เด้อเนาะ อันใดพอเก็บได้ก็สิเก็บ เอาไปกินน้ำพริกอันนี้กิน ไอ้ขนมลุงระวีกินแล้วแต่ลุงระวีบ่ชอบ แต่ว่าบ่ได้กินนานแล้วอาจจะชอบก็ได้บ่แน่ต้องเปลี่ยนนะคะ ทุกคนเบิงเบิง เป็นไงคะ ข้างทางอ่ะลุงระวีคือสิเก็บบ่ได้ดอกอุ้ยบานแล้วสิได้ว่าสิเอาไปลวกหาอีกต้นนึงอันนี้ต้นที่สามค่ะทุกคนเนี่ย มาเก็บนำกันนี่ในต้นที่สามลวกจิ้มน้ำพริกเบิงว่ามันสิแซ่บบ่เพื่อนๆเคยกินบ่ลุงระวีกินครั้งแรกได้เนี่ยสิเอาไปลวกเพราะว่ามันบ่ค่อยมีนะแถวต้นอยู่ข้างบ้านลุงระวีบาดคือต้นใหญ่แถวต้นสิสูงกว่าคนเก็บแล้วค่ะหน่อยโอ้ยมาเด้อค่ะ เก็บแกงส้มสิแซ่บอยู่เด้อลุงระวีว่าเอามาเก็บนำกันค่ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณมิตรไมตรีดีๆจากทุกท่านขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะ อาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจั่งใด พวกฝักพวกอีหยังอันนี้โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะ ทุกคนเบิงเบิงเบิงเอาเก็บค่ะเก็บ เอ้ยดอกอ่อนๆอ่อนๆก็น่าสิแซ่บอยู่เด้อเนาะ อันใดพอเก็บได้ก็สิเก็บ เอาไปกินน้ำพริกอันนี้เพิ่นบ่ได้น้ำน้ำอยู่ไกลเพิ่นต้นที่ห้าต้นที่หกโบ้ยอยู่ข้างในนี่ดินดีค่ะ ต้นที่เจ็ดมีเจ็ดมีแปดพุ่น ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะ อาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจั่งใด พวกฝักพวกอีหยังอันนี้โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะ ทุกคนเบิงเบิงเบิงดอกสโหนนำกันทุกคนเอาไปลวกจิ้ม เพิ่นเฮ็ดแต่ขนมทางนี่เฮ็ดขนมลุงระวีบ่ค่อยชอบ แต่ว่าจะได้ลวกกินเห็นเพื่อนเขาเก็บไปขายอยู่นี่เป็นต้นที่สี่ค่ะทุกคนลุงระวีลองเก็บอันอ่อนนำเนาะ เก็บฝักเพิ่นนำ สิแซ่บบ่เดี๋ยวสิไปต้นที่ห้าเด้อพี่น้องมาเก็บต้นที่ห้าเก็บนำกันถนนเสร็จนะจ๊ะเพิ่นเอาดินมาถม แต่ก่อนบ่เคยมีนะต้นสโหนมีแต่ป่าหญ้าค่ะแถวบ้านลุงระวีน่ะแต่ว่าพอเฮ็ดถนนเสร็จฝนตกลงมานะอู้สโหนขึ้น ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะ อาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจั่งใด พวกฝักพวกอีหยังอันนี้โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะ ทุกคนเบิงเบิงเบิงอุ้ยอันนี้กำลัง ใหญ่อันนี้กำลังอุ้ยนี่กำลังกินสิเอาไปลวกกินเบิงบ่ลองเก็บเนาะค่ะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิงต้นเพื่อนทุกคนเบิงอีกต้นหนึ่งเราไปอยู่กลางกลางน้ำขังปาดคือต้นใหญ่แถวตรงนี้สิสูงกว่าคนเก็บแล้วค่ะหน่อยโอ้ยมาเด้อค่ะ เก็บน้องลุงระวียังบ่เคยชิมรสชาติหรอกค่ะแบบว่าเอาไปต้มลวกจิ้มเนี่ยลุงระวียังบ่เคยน้องลุงระวียังบ่เคยชิมรสชาติหรอกค่ะแบบว่าเอาไปต้มลวกจิ้มเนี่ยลุงระวียังบ่เคยลวกจิ้มน้ำพริกเบิงว่ามันสิแซ่บบ่เพื่อนๆเคยกินบ่ลุงระวีกินครั้งแรกได้เนี่ยสิเอาไปลวกเพราะว่ามันบ่ค่อยมีนะแถวต้นอยู่ข้างบ้านลุงระวีอุ้ยอันนี้กำลัง กำลังใหญ่อันนี้กำลังโอ้ยนี่กำลังกินสิเอาไปลวกกินเบิ่งบ่ลองเก็บเนาะค่ะทุกคนเนาะ ลองเก็บค่ะเก็บ เอ้ยดอกอ่อนๆอ่อนๆก็น่าสิแซ่บอยู่เด้เนาะ อันใดพอเก็บได้ก็สิเก็บ เอาไปกินน้ำพริกอันน้องลุงระวียังบ่เคยชิมรสชาติหรอกค่ะแบบว่าเอาไปต้มลวกจิ้มเนี่ยลุงระวียังบ่เคยกินไอ้ขนมลุงระวีกินแล้วแต่ลุงระวีบ่ชอบ แต่ว่าบ่ได้กินนานแล้วอาจจะชอบก็ได้บ่แน่ต้องเปลี่ยนนะคะทุกคนเบิ่งเบิ่ง เป็นไงคะ ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจังใด พวกฟักพวกอีหยังอะแม่โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจังใด พวกฟักพวกอีหยังอะแม่โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีผักมาเกิดข้างทางให้กินมีผักบุ้งอันขาวนำด้วยจ้ะผักบุ้งแก้วนี่ไหมขึ้นคือกันค่ะทุกคนโอ้ย แต่ว่าจะเสียลองเก็บ ลุงละวีจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริก มีน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกเผาอยู่ เบิ่งเด้อมาเก็บนำกันค่ะโอ้ยอยู่ดีๆกะแกงส้มสิแซ่บอยู่เด้อลุงละวีว่าเอามาเก็บนำกันค่ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณมิตรไมตรีดีๆจากทุกท่านขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้ามีต้นแรกแล้วก็จะมี2 3 4ไปข้างหน้าพุ่นค่ะต้นจะอยู่ข้างหน้านู่นแต่ว่าต้นนี้ใหญ่นะดูต้นของเขาค่ะ ออกมาแล้วออกฟักแล้วเด้อเบิ่งพี่น้องลุงละวียังบ่เคยชิมรสชาติหรอกค่ะแบบว่าเอาไปต้มลวกจิ้มเนี่ยลุงละวียังบ่เคย สวัสดียามเช้าค่ะขออนุญาตเฮ็ดคลิปยาวส่งการบ้านนะข้างหลังลุงละวีเห็นบ่คืออะไรต้นไม้ค่ะต้นหยังเห็นหยังรู้จักหยังเดี๋ยวจะกลับกล้องให้แกงส้มสิแซ่บอยู่เด้อลุงละวีว่าเอามาเก็บนำกันค่ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณมิตรไมตรีดีๆจากทุกท่านขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าน้องลุงละวียังบ่เคยชิมรสชาติหรอกค่ะแบบว่าเอาไปต้มลวกจิ้มเนี่ยลุงละวียังบ่เคยอันนี้เพิ่นบ่ได้น้ำอยู่ไกลเพิ่นต้นที่5ต้นที่6โบ้อยู่ข้างในนี่ดินดีค่ะต้นที่7มี7มี8พุ่น ลองเก็บ ลุงละวีจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริก มีน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกเผาอยู่ เบิ่งเด้อมาเก็บนำกันค่ะโอ้ยอยู่ดีๆกะ เขามาเฮ็ดถนนนั่นล่ะค่ะเพราะฝนลงแล้วมันก็มีเม็ดนั่นเม็ดนี่งอกค่ะทุกคนโอ้ยมาเก็บนำกันเด้อค่ะเด้อ มีอยู่หลายต้นตอนแรกเห็นว่าเป็นต้นเดียวบ่แม่นเด้อ ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่หรือจังใด พวกฟักพวกอีหยังอะแม่โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างทางอ่ะลุงละวีคือสิเก็บบ่ได้ดอกอุ้ยบานแล้วสิได้ว่าสิเอาไปลวกหาอีกต้นนึงอันนี้ต้นที่3ค่ะทุกคนเนี่ย มาเก็บนำกันนี่ในต้นที่3มีผักมาเกิดข้างทางให้กินมีผักบุ้งอันขาวนำด้วยจ้ะผักบุ้งแก้วนี่ไหมขึ้นคือกันค่ะทุกคนโอ้ย แต่ว่าจะเสียบาดคือต้นใหญ่แท้ต้นนี้สิสูงกว่าคนเก็บแล้วค่ะหน่อยโอ้ยมาเด้อค่ะเก็บมีผักมาเกิดข้างทางให้กินมีผักบุ้งอันขาวนำด้วยจ้ะผักบุ้งแก้วนี่ไหมขึ้นคือกันค่ะทุกคนโอ้ย แต่ว่าจะเสียมีผักมาเกิดข้างทางให้กินมีผักบุ้งอันขาวนำด้วยจ้ะผักบุ้งแก้วนี่ไหมขึ้นคือกันค่ะทุกคนโอ้ย แต่ว่าจะเสียอุ้ยอันนี้กำลัง ใหญ่อันนี้กำลังโอ้ยนี่กำลังกินสิเอาไปลวกกินเบิ่งบ่ลองเก็บเนาะค่ะทุกคนเนาะ ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นนกเป็นหยังเขาคาบมากินบ่คือจังใด พวกฟักพวกอีหยังอันนี้โอ้ยดอกอ่อน ช่ออ่อนเต็มเลยค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เป็นต้นที่สี่ค่ะทุกคนลุงระวีลองเก็บอันอ่อนน้ำเนาะ เก็บฝัก